พวกเราไม่มีทางเลือก ครั้งนี้นายคงต้องยอมละ นายจะได้รับการตอบแทนแน่ และพวกเราอีกมีหนี้ติดค้างกับ ARK อยู่ ไว้เมื่อไหร่ที่หมอนั่นออกไปจากนาการัน พวกเราจะบุกโจมตีมันและทวงรองเท้าคืนมาให้ นี่บ้าไปแล้วหรือไง นี่เธอไม่ได้เอาจริงใช่ไหม ดุกพลันโพ่งโทสะออกมา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจบสิ้นนับตั้งแต่ที่เขาโดนห่วงโซ่เหล่านั้นจับตัวเอาไว้แล้ว หลังจากนั้นเขาจึงโดนเหล่าสมาชิกกิลด์ปิดล้อมเอาไว้ ทั้งพยายามข่มขู่สร้างความสับสน และทรมานใส่เขากว่า 20 ชั่วโมง จนกระทั่งดุกต้องยอมแพ้ยกธงขาว บัดซบ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ก็ได้ก็ได้ พวกนายมันเลว ชั่ว เอาไปเลย ดุกตะโกนออกในขณะที่ปาดน้ำตา น้ำตาปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา แต่ว่าใบหน้าของไรเดนยังคงมืดมนถึงแม้จะได้รับรองเท้ามาแล้ว เฮ้อ ได้รองเท้ามาแล้วก็จริง แต่จะหาเงินอีก 3,000 เหรียญทองจากที่ไหนในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันล่ะ หากว่ารวบรวมไอเทมจิปาถะทั้งหมดแล้วนำออกไปขาย อย่างน้อยๆ ก็สมควรจะได้มาเกือบ 3,000 เหรียญทอง กำหนดเส้นตายก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย ก็ตัดฉากนะครับ ตอนนี้ล่ะ หน่วยปืนใหญ่ ยิง เสียงตะโกนดังขึ้นหลังจากที่ ARK และกลุ่มทันบนจัดการลดพลังชีวิตของแพะปีศาจไปได้กว่าครึ่ง พวกโจรตอนนี้ต่างก็อยู่แนวหลังคอยยิงปืนใหญ่สนับสนุนออกมาอย่างพร้อมเพรียง ตุ้ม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  ท้ายที่สุดแพะปีศาจก็โดนเปลวเพลิงรุมล้อมจนล้มพับไป ในขณะเดียวกันแพะปีศาจอีกตัวก็โผล่พรวดออกมาด้วยความเกลี้ยกล่อมแต่มันก็ต้องติดพันอยู่กับชาวเหมียว ชาวเหมียวเองก็ไม่ได้คิดที่จะแค่คอยถ่วงแพะพวกนี้เอาไว้ด้วย กลับกันพวกเขาใช้การโจมตีอย่างบุ่มบ่ามออกไปหลายๆ ครั้งจนทำให้ ARK ตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว แต่ทว่าสถานการณ์มันก็แตกต่างจากตอนที่ ARK สู้คนเดียวอย่างลิบลับ ต้นกำเนิดแห่งพลังชีวิตจงลุกโชน เมื่อโรโคใช้บทเพลงแห่งการฟื้นฟู พลังชีวิตของชาวเหมียวจึงได้ฟื้นฟูขึ้นมาในทันที ARK และกลุ่มทัณฑ์บนรวมทั้งพวกโจรต่างก็เข้าช่วยเหลือ แพะปีศาจอีกตัวก็ล้มลงแทบจะในทันที ติ้ง เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น ฮ่าฮ่า นี่มันเร็วชะมัดเลย ARK ยืนยันหน้าต่างข้อความที่ปรากฏขึ้น ในขณะที่ส่งเสียงโห่ร้องออกมา หลังจากที่ ARK ตัดสินใจขายซิลวาน่าไปแล้ว เขาจึงนำพากลุ่มทัณฑ์บนและ NPC ทั้งหลายเข้ามาสู่ dungeon ดันเจียนต้นกำเนิดแห่งความชั่วร้าย ดันเจียนแห่งนี้เต็มไปด้วย monster ชั้นสูงเดินเพ่นพ่านไปทั่ว ทั้งค่าประสบการณ์และไอเทมวิเศษล้วนได้รับในทุกๆ ครั้งที่สามารถฆ่าพวกมันได้ และเขาก็คือผู้ถือครอง dungeon แห่งนี้ แต่ทว่ายิ่งลึกค่าสถานะของ monster ก็ยิ่งสูงตามไปด้วย เขาไม่อาจจะออกล่าเพียงคนเดียวได้ แต่ในเมื่อรวมเข้ากันกับกลุ่มทัณฑ์บนและ NPC ต่างๆ ปัญหาก็ถูกแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ARK และกลุ่มทัณฑ์บนที่มีค่าความสัมพันธ์กับเหล่า NPC สูง ต่างก็ได้รับผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ดีนะเนี่ย ที่ไม่ได้บอกใครเรื่องดันเจี้ยนแห่งนี้ ARK นั้นไม่ได้บอกกล่าวเรื่องดันเจี้ยนแห่งนี้ออกไปแต่อย่างใด รวมถึงท่านลอร์ดแห่งแจ็คสันเขาก็ไม่ได้รายงาน เขารายงานแค่ว่าพบคริสตัลความทรงจำอยู่หลายแห่งในปราสาท เป็นเพราะว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีหน่วยงานส่งคนเข้ามาตรวจสอบดันเจี้ยน หากว่าพวกเขาทราบถึงเรื่องนี้ และในกรณีที่แย่ที่สุด ดันเจี้ยนแห่งนี้อาจจะถูกปิดตายไปเลยก็ได้ หมายความว่า ARK นั้นจะไม่สามารถใช้งานสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ฟาร์มเงินทองและค่าประสบการณ์ได้อีกต่อไป แต่เราก็ไม่อาจจะใช้ดันเจี้ยนนี้ได้นานนะ เมื่อเขาขายซิวาน่าออกไปแล้ว ARK นั้นจะไม่สามารถเข้าสู่ดันเจี้ยนแห่งนี้ได้อีกต่อไป ARK จึงได้คิดจะเก็บเกี่ยวผลประกอบการให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จนแทบไม่คิดจะหลับจะนอน หลังจากผ่านไปได้ 4 วันในดันเจี้ยน เขาก็ลงลึกมาถึงชั้นใต้ดินที่ 5 แล้ว หน้าต่างข้อมูลตัวละคร ติ้ง ชื่อตัวละคร ARK เผ่าพันธุ์ มนุษย์ แนวโน้ม ความดีบวก 350 ชื่อเสียง 6,375 บวก 500 เลเวล 178 อาชีพ ผู้เดินทางแห่งความมืด ฉายา อัศวินแห่งแมว ผู้เยียวยาแห่งสมรภูมิ วีรบุรุษแห่งแจ็คสัน พลังชีวิต 2,940 บวก 150 พลังมานา 2,805 พลังจิตวิญญาณ 100 พละกำลัง 359 บวก 28 ความคล่องตัว 499 บวก 35 ความอดทน 549 บวก 20 สติปัญญา 58 บวก 10 ความฉลาด 542 โชค 69 ความยืดหยุ่น 83 ศาสตร์แห่งการสื่อสาร 46 เสน่หา 105 บวก 10 ยืดหด 147 ค่าสถานะพิเศษ ภูมิความรู้โบราณวัตถุ 138 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ค่ายืดหด 147 เลยเหรอครับเนี่ย ตอนแรก ARK ได้มานี่ 10 หรือ 20 ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ได้ยังไงนี่ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงที่ยึดครองปราสาทก็ได้เนาะ ที่โดนคนลุมกระทืบลุมต่อยเนาะ ไปต่อกันเลยนะครับ ผลจากอุปกรณ์สวมใส่ ชุดเกราะผู้พิทักษ์แห่งชาวเงือก ภูมิต้านทานธาตุน้ำ 100% ขีดจำกัดของน้ำไร้ผล อุ้งเท้าแมว วงเล็บ ถุงมือ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 10% ความคล่องตัวบวก 15 อัตราการโจมตีคริติคอลเพิ่มขึ้น 10% หมวกแรคคูน วงเล็บ หมวก ความคล่องตัวบวก 10 สติปัญญาบวก 10 ผลลัพธ์จากเซตไอเทม ราชัน พละกำลังบวก 10 ความคล่องตัวบวก 10 ความอดทนบวก 10 พลังป้องกันบวก 20 บันทึกแห่งนักรบ วงเล็บ เกราะไหล่ พละกำลังบวก 3 รองเท้านอแรด รุ่นปรับปรุง วงเล็บ รองเท้า ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 15% อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 10% ผ้าคลุมอัคคี วงเล็บ ผ้าคลุม ภูมิต้านทานธาตุไฟเพิ่มขึ้น 50% สร้อยคอของอาเดเลียน วงเล็บสร้อยคอ พลังป้องกันบวก 40 เสน่หาบวก 10 ปลุกวิญญาณ วงเล็บแหวน พละกำลังบวก 5 อัตราการฟื้นฟูมานาเพิ่มขึ้น 5% เนตรแห่งจิต วงเล็บแหวน สามารถใช้ทักษะเนตรแห่งจิต เครื่องรางแห่งพลัง วงเล็บกำไล พลังชีวิตบวก 50 ฟื้นฟูพลังชีวิต 5 หน่วยในทุกๆระยะเวลา 20 วินาที เกียรติยศแห่งนักสู้ วงเล็บกำไล พละกำลังบวก 10 ความคล่องตัวบวก 10 ความอดทนบวก 10 ชื่อเสียงบวก 500 อัตราการเติบโตทักษะทางดาบเพิ่มขึ้น 5% ทุกความสามารถเพิ่มขึ้น 40% ในความมืด ท่านได้รับความสามารถหลบซ่อนตัวตนในความมืด ระยะเวลาในการแสดงผล 20 นาที จะยกเลิกเมื่อเข้าสู่สภาวะการต่อสู้ ภูมิต้านทานความกลัว ความมืด ตาบอดและคาถาเสน่ห์เพิ่มขึ้น 50% ท่านสามารถนำความสามารถแท้จริงออกมาได้จากอุปกรณ์ทุกชนิด ดูดซับแรงกระแทกเพิ่มขึ้น 20% ภูมิต้านทานธาตุพิษเพิ่มขึ้น 50% กระทั่งว่ามีปาร์ตี้ร่วมทางมาด้วย ARK นั้นก็ยังสามารถได้รับเลเวลมาถึง 14 ระดับในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน เป็นเพราะสมาชิกกลุ่มทันบนและ NPC ที่มีเลเวลที่ค่อนข้างต่ำ พวกเขาจึงได้รับค่าประสบการณ์โบนัสเป็นกอบเป็นกำ จนได้รับเลเวลไปอย่างน้อย 20 ระดับจากการล่าใน dungeon แห่งนี้ และในการที่ monster ที่นี่จะ drop item วิเศษก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ แน่นอนว่า ARK นั้นไม่คิดจะฉกฉวยทุกสิ่งเอาไว้ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงแรงเพียงแค่คนเดียว ถึงแม้ว่ามูลค่าของมันจะทำให้เขาต้องปาดน้ำตาก็ตาม แต่ว่าการที่จะแบ่งออกไปก็เป็นเพราะว่าในเมื่อเขาไม่อาจจะล่าคนเดียวได้ เขาจึงไม่มีสิทธิ์จะโต้แย้งในเรื่องนี้ เขาจึงแบ่งออกไปอย่างลงตัว อย่างน้อยก็ได้มาราว 300 เหรียญทอง ไม่เลวเลยทีเดียว จะอย่างไรแล้ว ความเร็วในการล่ายิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งเร็วมากขึ้น เพราะว่ากลุ่มทันบนและ NPC ต่างก็มีอุปกรณ์สวมใส่ที่ดีมากขึ้น เราต้องล่าให้มากกว่านี้ ในขณะที่ยังมีเวลาเหลืออยู่ เดริก ไปหาเหยื่อมาใหม่ จัสติสแมนนั้นถึงกับหน้าซีดเผือดไปในขณะที่ได้ยิน ARK ออกคำสั่งกับสมุนปีศาจของตน นี่เราต้องออกล่าทันทีอีกแล้วเหรอ ครับ ไม่มีเวลามากนี่นะ เมื่อ ARK ตอบกลับไปอย่างปกติธรรมดา กลุ่มทันบนต่างก็ส่งเสียงออกมาโดยทันที ขณะที่ NPC มีช่วงเวลาให้ได้หยุดพัก ARK และกลุ่มทันบนต่างก็ต้องออกล่าโดยไม่คิดจะหลับจะนอนแม้สักนิด ARK พวกเราได้ตายกันแน่เลย เฮ้ยในช่วงเล่นเกมคนเดียวนายเป็นแบบนี้เสมอเลยเหรอเนี่ย นี่ผ่านการล่าไป30 ชั่วโมงแล้วนะ ตั้งแต่คืนก่อนนะนี่นายนอนไปแค่3 ชั่วโมงเองนะ ได้ไปที่ยิมบ้างหรือเปล่าเนี่ย ครับ ครูฝึกบอกว่าให้ผมพักสักหลายวันหน่อย เพราะอย่างนั้นแล้วผมจึงไม่มีโอกาสไปไหน แล้วก็มันไม่มีที่ไหนที่สุขกายสบายใจเท่ากับตอนที่ออกล่าได้เท่านี้แล้วครับ ARK เผยรอยยิ้มตอบกลับ ช่วงเวลาไม่นานมานี้ลีมยองลงไม่ค่อยมีเวลาว่างมาที่ยิมฝึกสักเท่าไหร่นัก เฮ้ย นายนี่มัน อีก2ตัวมาแล้วขอรับ โดยไม่ต้องแจ้งเตือน ไม่สิ เดริกลากแพะนรกเหล่านั้นตามมาอย่างชาญฉลาดในช่วงที่ประจวบเหมาะยิ่งนัก นายเป็นบ้า ฉันจะไม่ออกล่ากับนายอีกครั้งแน่เลย ทั้งกลุ่มทันบนต่างก็กลด่าสาปแช่งขณะที่เริ่มลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ด้วยความที่พวกเขาลงแรงอีกกว่า 10 ชั่วโมงเพื่อเก็บเลเวล ในช่วงที่ ARK เลเวลแตะ 180 ก็เป็นช่วงเวลาที่ไรเดนติดต่อมาเพื่อจ่ายสิ่งที่ได้ต่อรองเอาไว้ ดี อย่างน้อยก็ได้เลเวลตามที่ต้องการแล้ว ใจก็อยากจะอยู่ต่ออีกหรอกนะ แต่ว่ามันยังมีงานอีกหลายอย่างที่เขาต้องทำก่อนที่จะส่งมอบอาณาเขตแห่งนี้ให้กับไรเดน เพราะอย่างนั้นแล้ว ARK จึงต้องหยุดการล่าและออกไปจาก dungeon เมื่อเขามาถึงเทวสถานแห่งสงคราม ก็ได้พบว่าไรเดนมารออยู่ก่อนหน้าแล้ว ด้วยท่าทีที่กังวลและว้าวุ่น พร้อมแล้วเหรอ เอ้า นี่ 3,000 เหรียญทอง แล้วก็ ไรเดนส่งถุงเงินให้พร้อมๆกับหันไปมองอย่างรวดเร็ว ดุกกำลังยืนอยู่ด้านหลังด้วยที่มีใบหน้าแดงก่ำขณะที่ส่งมอบรองเท้ามาให้ เขานั้นถึงกับต้องถอดรองเท้าออกมาจากรายการอุปกรณ์สวมใส่ต่อหน้า ARK การทำเช่นนี้ไม่ว่าผู้เล่นคนไหนๆก็อาจจะน้ำตาตกได้ ถึงแม้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของกิลด์แต่ว่าดุกก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองรองเท้าคู่นั้นด้วยสายตาที่แดงก่ำราวกับว่าเลือดพร้อมที่จะไหลออกมา อย่าห่วงไปเลย ฉันจะดูแลมันอย่างดีเลยทีเดียวล่ะ ARK เร่งร้อนเก็บรองเท้าไปในขณะที่ดุกนั้นเผยสีหน้าที่อยากจะร้องไห้ออกมาซะให้ได้ แต่ว่าเขาก็ต้องเก็บงำคำกลด่าสาปแช่งเอาไว้ ไรเดนมองดุกอย่างเสียใจอีกครั้งก่อนที่จะพูดด้วยเสียงทะลุป้องขึ้นมา ARK ตอนนี้ก็ถึงคราวที่นายต้องจัดการเรื่องราวให้เรียบร้อยแล้ว แน่นอน ฉันไม่เหมือนกับนายหรอก ฉันรักษาสัญญาเสมอ ARK ตอบรับในขณะที่เรียกนักบวชให้เข้ามาหา ผมตัดสินใจให้กิลเฮอร์มิตเป็นผู้ท้าชิงของสัปดาห์นี้ครับ รับทราบ การบุกโจมตีจะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้เวลา 6 นาฬิกา นักบวชเริ่มอธิบายข้อมูลของการบุกโจมตี วันพรุ่งนี้ เวลานี้ปราสาทจะกลายเป็นของพวกเรา รู้แล้วนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ARK เผยรอยยิ้มในขณะที่รับชมทั้งสองออกไปจากเทวสถานแห่งสงคราม <laughs> ในที่สุดก็ได้รองเท้ามา ไหนขอดูหน่อยสิ หน้าต่างข้อมูล ติ้ง รองเท้าจิตวิญญาณแห่งวายุ เกรด unique ประเภทรองเท้าหนัง พลังป้องกัน 50 ความทนทาน 60/60 น้ำหนัก 15 ข้อจำกัดในการใช้ เลเวล 150 ขึ้นไป รองเท้าที่ถูกเสริมด้วยพลังอำนาจแห่งจิตวิญญาณวายุ นานมาแล้วจิตวิญญาณวายุในตำนานเคยใช้รองเท้าคู่นี้ หลังจิตวิญญาณวายุขัดเกลารองเท้าคู่นี้มาเป็นระยะเวลานาน มันจึงได้รับความสามารถเพิ่มความเร็วให้กับผู้สวมใส่ นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการถลายตัวได้ โดยไม่ต้องเคลื่อนไหวเท้าแต่อย่างใด ออปชั่น ความคล่องตัวบวก 30 ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30% ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 10% และสามารถใช้งานทักษะถลายตัวได้ เขานั้นถึงกับแตกตื่นกับความสามารถของมัน รองเท้าหนังถึงกับมีพลังป้องกันและออปชั่นได้ดีถึงขนาดนี้เชียวหรือ อีกทั้ง ARK ยังสามารถใช้ทักษะอย่างถลายตัวที่เขาใฝ่ฝันถึงซะยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด วิธีการประยุกต์ใช้งานทักษะนี้ก็มีมากมายไม่สิ้นสุดเลยทีเดียว ดี ตอนนี้เราก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ในเมื่อยังเหลือเวลาอีก 20 ชั่วโมง เราจะทุ่มเวลาไปกับการเปลี่ยนแปลงปราสาท เช่นนั้นแล้ว ARK จึงได้กลับไปยังซิลวาน่า เขาได้ไปพบกับเรามีโดยทันทีหลังจากที่กลับมาถึง เรามี ทำสิ่งที่ฉันบอกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ครับ กระผมทำเสร็จสิ้นไปสักพักหนึ่งได้แล้วครับ เรามีตอบกลับในขณะที่มองออกไปยังอาคารขนาดใหญ่ที่ปรากฏขึ้นอยู่ใกล้เคียงกับปราสาท หลังจากที่เจรจากับไรเดนเสร็จ ARK ได้ออกคำสั่งให้เรามีก่อสร้างสำนักงานการค้าขนาดใหญ่บนที่ดิน แน่นอนว่าค่าเงินในการก่อสร้างนั้นต้องมาจากกองทุนที่มีอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถนำเงินออกมาใช้ด้วยตัวเองได้ แต่ด้วยฐานะของลอร์ดแล้ว ARK จึงสามารถตัดสินใจได้ว่าจะใช้เงินเพื่อทำอะไรบนที่ดิน หยุดก่อสร้างทั้งหมด และสร้างอาคารสินค้าขึ้นมาแทน ในตอนที่ได้ยินคำสั่งเช่นนี้ เรามีถึงกับถามออกมาด้วยสีหน้าที่ขุ่นเคือง แต่เงินจำเป็นต้องใช้เพื่อซ่อมแซมหอคอยป้องกันและกำแพงปราสาท ท่านจะต้องการให้กระผมหยุดการก่อสร้างสิ่งเหล่านั้นหรือ ถูกต้อง ARK พยักหน้ารับอย่างสงบใจ เป็นเพราะการบุกโจมตีจะเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดไม่หย่อน มันจึงทำให้การพัฒนาซิลวาน่าเป็นไปอย่างเชื่องช้า มันจำเป็นจะต้องไปเสียเงินตรงนั้นแล้ว นั่นก็จริงครับ แต่ว่า แล้วก็ part ที่ 3 นี้ได้จบลงไปแล้วเนาะ ก็เรียกได้ว่า ARK ก็ได้ รับในสิ่งที่ตกลงกับดุ๊ก เอ้ยไม่ใช่ดุ๊กสิ <laughs> ผมพูดชื่อผิด ตกลงไว้กับไรเดนนะ ก็คือเงินจำนวน 3,000 เหรียญทองกับรองเท้าเนาะ ก็เรียกได้ว่าทัดเทียมกันนะ ซึ่งก่อนหน้านี้รับมาแล้ว 1,000 ได้รับเพิ่มอีก 3,000 เป็นเงินสดทั้งสิ้น 4,000 เหรียญทอง แล้วก็ได้รับรองเท้ามา มูลค่าของรองเท้า ARK ตีไว้ 2,000 เหรียญทองนะ ก็เลยเป็นเงินทั้งสิ้น 6,000 เหรียญทองตามที่ได้คุยกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นเนาะ แล้วตอนท้ายของเรื่องเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าได้รู้ว่า ARK เนี่ยได้ใช้เงินในการ เป็นกองทุนของปราสาทเนี่ยไปกับการสร้าง เขาชื่ออะไรนะ อาคารการค้าขึ้นมาบนที่ดินของปราสาทนี้เนาะ ก็ไปติดตามกันนะว่าเขาสร้างไปเพื่ออะไร แล้วไอ้เจ้าไรเดนเนี่ยจะได้รับกิลไปสมใจอยากหรือเปล่านะ ไปรับชมตอนถัดไปกันนะครับ